ครับคุณเต๋าสมชายคุณลิพท์สุพจน์คุณอาร์มศิริโรจน์คุณปราโมทย์แสงสรคุณโจอี้บาซูทัศน์ณตะกั่วทุ่งและดิ๊บ บอยสเก้าท์ครับเชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ เจอนั่งทำไมเหรอ
เกเรเกเร
เกเรเลยแหละครับคุณเต๋าวันนี้นำทีมมา
แพ้คราวที่แล้วแพ้แล้วก็มาดูดิ
คู่กับ
แพ้แล้วคราวที่แล้วแพ้
ขออนุญาตทางออลสตาร์ก่อนนะครับแนะนำ ตำแหน่งพวกเรารู้จักกันหมดแล้วว่าใครเป็นใครแต่ตำแหน่งเป็นใครบ้างคุณออฟฮะคุณออฟนี่เล่นเป็นหัวหน้าทีมใช่ไหมกัปตันไหมฮะ
ครับผม
กัปตันครับคุณถั่วแระครับ
ผมผู้รักษาประตูครับ
ครับ
ผมอยู่ฝ่ายส่งและจำหน่ายครับ
<laughs> ตำแหน่งอะไรครับคุณเปิ้ล
ตำแหน่งก็ฝ่ายส่งและจำหน่ายตอนนี้กำลังถูกตามตัดตอนอยู่ครับ
โอ้โหยาบ้าเลยใช่ไหมยาบ้า
ไม่ใช่ยาบ้าครับเขาบอกว่าจู่ๆเขาบอกว่าจะตัดตอน ทั้งๆที่ผมยังอยากจะเป็นผู้ชายอยู่ครับ
โอเคไม่เป็นไรแล้วครับคุณหอยครับตำแหน่งครับ
เป็นศูนย์หน้าครับ เป็นกองหน้าที่ฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างที่จะเกรงกลัว
นี่
มากๆ
คุณโจ๊กเกอร์ฮะตำแหน่งอะไรครับ
ผมก็ แล้วแต่ครับแล้วแต่กัปตันทีมบางทีก็เป็นกองหน้าบางทีก็มาช่วย
ถ้างั้นไปอยู่ข้างหลังเลยโอเคผมกัปตันครับพี่
นี่กัปตันอยู่นี่
นี่ เอ๊ะคุณเนี่ย
คุณโจฮะโจเล่นเป็นอะไรฮะคราวนี้
โอ้โหไวมาก
ส่วนมากกองหน้าครับ
กองหน้านะครับเต๋าล่ะครับเต๋าจริงๆแล้วตกลงใครเป็นกัปตันกันแน่ระหว่างเต๋ากับหนุ่ม
ช่วงนี้ผมรักษาการแทนครับ
รักษาการนี่
ครับผม
เล่นตำแหน่งอะไรลงไปคราวนี้ฮะ
พระเอกครับ
เป็นพระเอกนะครับเป็นพระเอก
เดี๋ยว
ฮะ
หน้าตาอย่างนี้เหรอพระเอก
นี่ มีคนปรามาสแล้วล่ะครับ
ครับเป็นพระเอกครับไม่ใช่ตลก
คุณปรา
ไม่ใช่ตลกครับ
ไม่ใช่ตลกนะครับเป็นพระ
ใช่ดิตลกมันก็ต้องนี่ดิ
นี่
นี่ไง นี่ตลก
พี่ผมขอเตะตลกทีได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ เตะบอลเตะบอลเตะบอล
เรื่องนี้เลยทันไหน
บอกเดี๋ยวเตะบอลเตะบอลกันลิฟเลย ตำแหน่งอะไรครับ
กองหลังครับ
กองหลังนะครับโมดครับ
รักษาประตู
ไม่ใช่ไหม โมดฮะโมด
กลางครับ
กองกลางนะครับ อาร์มฮะ
พี่หอยครับ
ครับ
อยากทราบมากครับว่าทำไมโมดเครียดมากเลยครับวันนี้
ไม่น่าเพิ่งบวชเรียนไม่น่าจะลดพระธรรมจะทำให้หน้าเป็นแบบนี้
คือตั้งแต่
เดี๋ยวนะเนี่ยตรงหน้าผากนี่ไปซื้อที่มาเหรอ
เพิ่งศึกมา
เพิ่งศึกมาครับ
นึกว่าซื้อที่ไปทำรีสอร์ท
ไม่ อย่าไปเล่นเขาไปบวชเขาใช่ไหมครับ
คือ คือตอนบวชนี่ไม่เคยเจอมาเลยนะครับพี่
เดี๋ยววันนี้มาเจอมา
เขาไปบวชมาแสดงว่าเป็นคนที่แบบ
ไปบวชมา
ต้องสำรวมครับ
โหได้รสพระธรรมใช่เขาต้องสำรวมครับ
สละแล้ว
ต้องสำรวมเล็กน้อย
เขาเพิ่งศึกมา
นะฮะ
ไม่สังเกตแล้วศึกไปเยอะมาก
มันติดล้อเลยฮะโอเคอาร์มฮะอาร์มเล่นเป็นอะไรครับ
ครับก็ แบ็กซ้ายครับแบ็กซ้าย
แบ็กซ้ายนะครับโอเคทัศน์นะ
แบ็คขวาครับ
แบ็คขวาน่ะเล่นคู่กันเลยนะครับโจอี้ฮะ
นั่น black skin ครับ
back right ครับ
Black อยู่แล้วครับ
ไม่ต้องบอกก็รู้ฮะ
แบ็คไลท์
เล่นแบ็คแน่ๆเลย
เล่น black door ประตู
ประตูเหมือนกันนะฮะกับทางนี้นะครับดิฟฮะ
เล่นเป็นปีกครับ
ปีกนะ
ปีกขวา
เอาปีกขวานะครับยังมาก็ไม่ครบมาก็ไม่ครบแน่นอนอย่างที่ว่านะ
ลูกปีกไก่ แค่นี้นะครับ
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุยกับคุณเต๋านิดหน่อยนะฮะตะกี้บอกจะเล่นเป็นพระเอกจริงๆแล้ววันนี้เล่นเป็นคู่มั่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เอ๊ะ นี่ติดต่อมาคุยเรื่องบอลไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่เอาใช่ใช่ใช่แต่ตะวัน
เอ๊ะพี่ครับ ตอนที่ได้รับข้อข่าวสารนี่ก็บอกมาเรื่องฟุตบอลไม่ใช่เหรอ
คือล่าสุ
ไม่รู้ไม่เกี่ยว
หมายว่าเขาบอกเขาจะคุยเรื่องอะไรมั่นอะไรด้วยอ่ะ
ด นี่อ่ะมันด้วย ไม่มีอะไรแค่จะทักเพราะเห็นบอกว่าไปเขาเรียกอะไรนะฮะไปแถลงข่าวมาแล้ววันนี้ใช่ไหม
ไปนั่งคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนมาครับ
อ๋อเลยนะครับ
ครับก็ได้เก็บความรู้มาอย่างนะครับเพราะป๋าผมเนี่ยคือพี่ออฟเนี่ยสอนไว้ว่านะครับถ้าเราเนี่ย
ว่า
นะครับเคารพภรรยาเราแล้วจะเจริญนะครับ
จริงเหรอพี่
เคารพแน่นอน
คำนี้น่าเชื่อถือครับพี่
ครับ
นะฮะจริงๆแล้ว
จริงเหรอ
สำคัญเลยใช่ไหมคุณออฟฮะแนะนำอะไรคุณเต๋าเพราะจะเป็นเจ้าบ่าวในอนาคตใกล้
คือเต๋า
พี่อย่าไปให้ข้อมูลอะไรผิดๆเด็กมันนาเด็กมันไม่เคยนะ มันเดี๋ยวมันทำอะไรผิดพลาดไปแล้วพี่ซวยเลยนะ
ไม่เป็นสัจธรรม
ว่า
ผมคุยกับเขาเยอะเรื่องของความเกรงใจภรรยาและจะเจริญ
<laughs>
เราได้พูดคุยกันแล้วแต่ตอนนี้
เอ๊ะที่คุยนี่เคารพเลยนะครับพี่
เคารพถือว่าเคารพ
ครับ
เคารพกราบไหว้จนศักดิ์สิทธิ์เลยว่ากันนะ
ถูกต้องแล้วเราจะเจริญ
กราบไหว้เลยครับนะถ้างั้นเอาพระลงจากหิ้งเลยเอาเวียนขึ้นข้างบนเลยนะ บอกน้องมันอย่างนั้นหรือเปล่า
นี่
คุยกับป๋าผม
บอกน้องอย่างนั้นเหรอ
นี่คุณไม่รู้อะไรเหรอ
ผมรู้ผมจะถามพี่
นี่มีเมียผมมาเปล่าวันนี้
ไม่มา
ไม่มา
ก็อยู่บนหิ้งไง
ผมจะทำตาม
คนเรา ต้องเคารพแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมห่วงนะฮะผมไม่
ครับ
ได้ห่วงเรื่องของความประพฤติน้องผมเพราะเราได้คุยกันเยอะ
ครับ
เต๋าเป็นคนดีครับฝากเต๋าด้วยนะนัท ฝากเต๋าด้วยนะจ๊ะ
นะปากเต๋าด้วย
เต๋าครับ
ห่วงเต๋าครับ
เต๋าครับเรื่องแฟนเนี่ยปรึกษาพี่ออฟได้แต่เรื่องแม่ยายปรึกษาคนนี้ครับ เพราะพี่ผมคนเนี้ย
มีประสบการณ์
ผจญมาแล้วทุกอย่างครับ
พี่มีอะไรชี้แนะไหมครับ
ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยไหม เอางี้คือสาเหตุที่ถามตรงนี้เป็นเพราะว่าวันที่เต๋ามั่นจะเป็นวันที่เขาแข่งฟุตบอลคือวันที่16พอดี
ครับผม ใช่ครับพี่
นั่นเลยสิฮะ
เลิกดีครับ
เลิกดีฮะ
ครับไป
ตอนเช้านี่ก็คือทำพิธีมั่นตอนเช้า
ครับ
แล้วจะไปแข่งทันไหมเนี่ยหมายความว่านัดเขาว่ายังไง
นั่นน่ะเราทำพิธีฆ่าตัดตอนเรียบร้อย
ก็
ตั้งแต่เช้าเลย
อย่างรวดเร็ว
หมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อะไรอ่ะ
คุยเป็นเรื่องเป็นราว
ก็รู้
เดี๋ยวกลับไปผมก็โดนน้องนัดเขาดุอีกอ่ะ
หมายความว่าตอนเช้าจะทำพิธีมั่นให้เรียบร้อยแล้วก็ไปแข่งวันนั้นเลย
ใช่ครับ จริงๆวันนั้นผมก็ไม่ห่วงนะครับเพราะเพื่อนๆก็เก่งกันทุกคน
นะฮะ
นะครับหน้าตาดีทุกคน
นี่
โอ้โห
รับรองว่า แค่เพื่อนๆผมอย่างเดียวก็พออยู่แล้ว
เล่นบอลเนี่ยเอา เล่นบอลเอาหน้าตามาตาย
นะครับแต่ว่านี่ พี่สอนดิ
ตอนเช้ามาเตะบอลมาเอาหน้าตาดี งงแน่ไอ้และงงมากเลยเนี่ยพี่อ๊อฟช่วยพูดอะไรมั่งดิ
เอาแกไม่เอาตามาแล้วแกจะเห็นเหรอ
ทั้งหน้าและตา
น้องมันพูดถูกแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่
ต้องเอาไม้ครบ
ฟังน้องมันเอาว่าไป
แล้วเดี๋ยว ฮะเต๋าพอวันนั้นพอแข่งเสร็จนี่ต้องรีบกลับบ้านเลยหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดว่าชนะจะต้องเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยอยู่ได้ไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วก็พอ
เฮ้ยสอนว่าเวลาใครถามไงบอกแล้วแต่นัด
ครับ ไม่ครับคือจริงๆเนี่ยผมจะขอบอกเหตุผลเลยนะครับ
เออ
ว่าแข่งส่วนนั้นเนี่ยผมจะชวนน้องเข้าไปด้วย
อ่า
นะครับต้องไปเป็นคู่แล้วนะครับแต่ต้องรีบกลับบ้าน
เพราะ
ทุกคนจะสงสัยมากว่ากลับรีบกลับทำไม
อ่า
เอาไปขึ้นหิ้งครับ
อ๋อ
วันวันไม่ได้ทำอะไรอยู่แต่บน
ขึ้นหิ้งและนั่งท่านี้ด้วยนะ
นางกวักครับนางกวักครับ
ทำไมต้องนั่งกันเนี่ย
แม่ใหญ่ครับพี่
พี่ถั่วแระเห็นบอกว่าจะยอมให้ทีม RS ชนะคราวนี้ถ้ามีข้อแม้ว่าเต๋าทำอะไรนะ
ถ้าเต๋าอยากจะชนะถ้า IS อยากชนะเนี่ยผมจะไม่เป็นประตูก็ได้แต่ต้องให้น้องนัทมาเป็นประตูแทนทีมออนสตาร์ ผมคิดว่าเต๋าน่าจะเตะบอลเข้าประตูได้ ปิดตาก็เตะเข้า ไฟดับทั้งสนามก็เตะเข้า
พี่ครับ
อยากชนะ
พี่ครับวันนั้นอย่าเพิ่งมั่นอย่าให้เลยครับ นี่
เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลับไปที่ดิฟย้อนทางโน้นบ้างตรงนี้ไม่ได้คุยอะไรเลยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวบอกว่าจะมีการจัดตำแหน่งใหม่ให้กับทีม RS ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะมีการจัดตำแหน่งใหม่ใครที่แบบว่าเล่นตำแหน่งเดิมแล้วไม่ค่อยดีเนี่ยนะฮะก็จะนำมาเล่นตำแหน่งใหม่กันอย่างพี่โจอี้นี่
จัดยังไงฮะ อ้าวทำไมฮะ
ปกตินี่จะเล่นเป็นแบ็คนะฮะตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นประตูแย่กว่าเดิมอีก เพราะทั้งปีที่ไปแข่งกันมาเนี่ยไม่เคยรับลูกได้เลยครับแต่ท่าจะสวยเหมือนคนนี้ฮะ คนนี้จะสวยมากท่าจะสวยมาก
ถ้าสวยแต่ลูกเป็นไงฮะ
รับไม่ได้ครับ
ถ้าสวยแต่ลูกรับไม่ได้
ปีนี้ก็ไม่รู้จะชนะเขาหรือเปล่านะแพ้มาทุกปี
แต่ RS บอกปีนี้รู้สึกว่ามีการจ้างโค้ชใช่ไหมฮะอ้าวทัดตอบบ้างก็ได้ฮะ
พี่ทันนี่ง่วงแล้วนะตอนนี้ พี่ไปนอนก่อนไหม
ตื่นแล้ว ครับก็พี่ตุ๊กปิยพงศ์นะฮะ
คุณปิยพงศ์ผิวอ่อนมาเป็นโค้ชนะฮะปีนี้ ซึ่งทำให้มีข้อแตกต่างกันเยอะไหมจากปีที่แล้ว
ก็ที่ปีที่แล้วที่เราผ่านมานะครับเราก็ได้ไปซุ่มซ้อมกันนะครับแต่ละที่
ซุ่มเลยเหรอ
ซุ่ม ครับ
ไม่เห็นบอกเดินสายแข่งกันทั่วประเทศเลยป่ะเดี๋ยวนะ
นะเดี๋ยวช่วยปลุกด้วยนะ
ได้ รีบตอบบ้างก็ได้เห็นบอกเดินสายแข่งกันทั่วประเทศเลย
ก็ประมาณ10 กว่าจังหวัดได้ที่พวกเราไปกัน
ไปแข่ง
เราก็ฟิตซ้อมมาทั้งปีครับ
ครับผมไม่มีชนะเลยเสมอ
ผลงานออกมาประทับใจพวกเรามาก
ฮัลโหล
ทำไมล่ะคุณอ๊อฟ
เบคแฮมเหรอนี่อะไรนะเอาคุยกับคนแรกเหรอเบคแฮมโทรมา
อะไรอ่ะอ๋อไม่ต้องถึงพอไม่ต้อง
นี่แก่แล้วแก่แล้วเขาตลกก็ตลก อายุเยอะแล้วเขาเล่นกันเด็กๆเขาเล่นกัน
เอาเป็นว่าเราจะไปดูภาพประมวลภาพจากปีที่แล้วนะครับอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยประทับใจสำหรับไอลีซอร์นะครับจะลงได้ยังเต๋าลีซอร์ได้ไหมอย่างนี้
เขายังไม่ตอบตกลงเลยครับ
ยังไม่ตอบตกลงนะ
ตอนนี้กำลังทรายสัญญาอยู่ครับ
เบคแฮมเขาติดต่อมาแล้วนะฝั่งนี้
ครับ
แล้วลีซอร์ยังไม่ได้
ครับกำลังรออยู่ครับ
ยังรออยู่
มีคำถามครับมีคำถามพี่หอยถาม
แปลว่าปีนี้จะร้องไห้อีกหรือเปล่า ปีที่แล้วร้องไห้ไม่รู้อะไรเสีย
ไม่รู้จะร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไม
ไม่ใช่ครับพี่หอยครับผมต้องไปบอกนะครับโมดเฮ้ย ไม่ได้บอลชิงถ้วยเฮ้ย มาถึงเย็นปีหน้าเขาเตะ
อะไรเงี้ยครับมันเลยแบบว่าเอ๊ะทำไมไม่ชนะทีฝีมือช่อง 3ก็ไม่เก่งไปกว่าเราเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เราจะไปพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมายังมีช่วงที่ 2 แล้วเราไปดูซิว่าปีนี้ทาง RS เตรียมวิธีการแก้เกมมาอย่างไร และปีนี้จะชนะหรือไม่ หลังจากที่แพ้มาโดยตลอดทุกปีนะฮะยังไม่เคยชนะเลย
เสมอก็มี
เสมอบ้างนะครับ ไปพักสักครู่หนึ่ง
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเนี่ย
เดี๋ยวมาครับ ผมเหนื่อย RS และทีม All Star นะครับ วันที่ 16 นี้เจอกันแน่แมนยูกับลิเวอร์พูลคู่นี้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ต้องเรียกว่านัดล้างตาหรือเปล่าไม่ทราบ ตกลงแพ้ชนะกันมาแล้วกี่ครั้งเดี๋ยวเขาเรียกว่าสรุปรวมให้ท่านผู้ชมทราบอีกทีอ่ะครับ
จำไม่ได้
ชนะเนี่ยผมจำไม่ได้นะเอาคนแพ้เขาบอกแล้วกัน
ไอ้แพ้นี่ก็จำไม่ได้นะ
ไม่ค่อยใส่ใจ
ชนะก็ไม่เคยเห็นเลย มีเสมอครั้ง
กี่ครั้งนะฮะทั้งหมด
เสมอด้วยเสมอสอง
เสมอสองครั้ง
ว่าเราอย่าไปนับอดีตเลยครับเอา
ว่าที่ปัจจุบันให้ดี
เดี๋ยว
ว่าเดี๋ยววัดกัน
เป็นไงนะครับเจอทิศผมเข้าไป อะไรเป็นหลักการตลอด
ผมไม่ทราบนิดนึงแล้วกันนะครับยังไงนะ เสมอ2แพ้มา3ครับ5ครั้งนะฮะครั้งต่อไปนี้เป็นครั้งที่6นะครับ
เฮ้ยสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยเหรอ สระอะไรนะ
คราวที่แล้วนี่มีการยิงลูกโทษกันด้วย
ครับผม
เป็นช่วงที่แบบโอ้โหบีบหัวใจมากใช่ไหม
เครียดมากครับ
ครับปรากฏว่า ผลเป็นยังไงฮะ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะ
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ
ไปดูภาพ
เซียนบอล
เมื่อปีที่แล้ว สรุปรวมว่าอย่างไรในการเตะลูกโทษเชิญชมครับเอาละครับลูกแรกครับ คุณหนุ่มรับหน้าที่
ตัวดี
ขอบคุณมากพี่ไม่ได้พี่เนี่ย คงแย่
แต่ในที่สุดก็คือเดี๋ยวถามโจ๊กเกอร์ตรงนี้นิดหนึ่งโจ๊กเกอร์ยังไม่ได้พูดเลยตกลงตอนที่คุณต๊อกเตะลูกนั้นต๊อกสุปกรณ์นะฮะซึ่งมีการขยับเคยเห็นบ้างแล้วนะฮะในพรีเมียร์ลีกเรื่องอะไรไม่ทราบนะฮะไม่เคยเข้าเลยเวลาเตะลูกอย่างเนี้ยฮะ
คือเขาซ้อมมาตลอดตั้งแต่ก่อนแข่งครับว่า อย่างต๊อกเนี่ยธรรมดามันก็ไม่ได้คนอย่างสุปกรณ์ต้องเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ
ต้องแปลกๆ
ก็ช่วยกันคิดทีแรกท่าก็จะเยอะกว่านี้อีกเขาจะวิ่งไปจากครึ่งสนามจะตีลังกาแต่เขาหมุนมาเรื่อยแต่บอกว่าเอาสั้นๆพอไม่ต้องพิเศษมากเขาบอกได้เดี๋ยวผมจัดให้ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับพอเตะเสร็จปุ๊บ
ฉีกขา
ฉีกขาหมุนเลย เตะบอลกันอยู่เพื่อจะทำอะไรอยู่
เดี๋ยวแม่ด่าอีกต่างหาก เราเอากล้องไปถามคุณต๊อกนะฮะว่ารู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์เมื่อ 365 วันที่แล้วเนี่ยโดยประมาณเนี่ยนะวันนั้นเขาตอบมาอย่างนี้ครับเชิญชมครับ
สำหรับในปีที่แล้วนะครับก็ ครับต้องไม่ธรรมดา
ต้องไม่ธรรมดาคนนี้ต้องไม่ธรรมดา
ขอถอนตัวได้ไหมครับ
บอลไหวไหม
ผมใจไม่ถึงเนี่ย
อย่าบอล
ขนาดนั้นเลยในทีมพี่มีคนบ้าขนาดนี้ ผมใจไม่ถึง
ไม่ใช่เดี๋ยว
บ้าทั้งที
ถอนตัวได้ไหมพี่
เดี๋ยวโมดมีเรื่องเล่าตรงนี้นิดหนึ่งเห็นบอกต๊อกเยอะหยันมาใน VTR เลยโอ้ยังไงเห็นบอกว่าปีที่แล้วกดดันมากใช่ไหม
กดดันครับเพราะว่า
ตอน เตะลูกโทษ
จริงๆแล้วเนี่ยแต่ตอนเขายิงไม่เข้าเลยนะ
เหมือนกันใช่
จริงๆแล้วปีนั้นเพราะว่าก่อนจะเดินไปเตะเนี่ยครับโค้ชคือพี่สุชินเนี่ยเขาก็โมดหายใจลึกๆไว้ ก็3 ครั้งหายใจลึก3 ครั้งเสร็จแล้วเขาบอกว่าไงมา
เขาบอกเลยว่าพุทโธ โธอย่างนี้
ไม่หายใจเข้าปัดหายใจออกใจปัดใจไม่ใช่ก็คือ
พี่ดู ไปบวชมาได้แค่นั้น
ไปบวชมา
ยังคิดว่าบวชมาได้แค่นี้
นะฮะก็พูดเล่นครับก็คือก่อนจะเดินไปเนี่ยบิวไว้มากโค้ชเขาบอกว่า เข้าแน่นอนมั่นใจในตัวโมดมากปีนี้เป็นปีของโมด ผมมั่นใจมากครับตอนเดินไปเตะ
เห็นบอกว่า
เข้าแน่นอน
ก่อนลงสนามเนี่ยมีการโทรศัพท์คุยว่าถ้ามีการเตะลูกโทษเนี่ย มีการมอบหมายอะไรให้ใครอะไรยังไงเนี่ยต้องเล่าตรงนี้ ใช่
คือไม่ใช่เฉพาะการเตะลูกโทษครับ คือ
เอา
ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือว่าทั้งเกมนะผมบอกว่า แบบเนี้ยผมจะเล่นให้เขา
นี่
ใคร
ใคร
เขาใคร
ผมว่าถ้าพูดอย่างนี้ไม่ต้องพูดดีกว่าเปลี่ยนเลยไหมบอกเลย
ไม่ตอนนี้ผมว่าเขาดูอยู่คุณจะรู้ตัวแล้วฮะ
ใครฮะก็ผมไม่รู้ก็ผมไม่รู้
เอาเป็นสาวคนหนึ่งก็แล้วกันเอาสาวคนหนึ่งก็แล้วกันนะ
ผู้ชายผู้ชาย
เขาเนี่ย ถ้าผู้หญิงก็ต้องเป็นเธอ
โทรไปหาไม่มีครับครับอย่างเดียวครับ
<laughs>
ผู้ชาย
ก็เลยบอกว่าจะตั้งใจเล่นมากๆครับเพราะว่าแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ
เวลาคุยเคยอย่าไปจับพี่พี่เขา
นิ่งมากพี่เขาปล่อยให้จับ
บอกเขา
ก็คือแบบว่า
คนนั้นคือพี่เอง
พี่ก็ใช่ครับก็คือแบบตั้งใจเล่นมากครับตั้งใจแบบว่าจะเล่นให้ตั้งใจเล่นให้เขา
เล่นให้เขา
แล้วก็ไม่เคยชนะด้วยก็ตั้งใจจะเล่นให้ชนะ
ดีแล้วล่ะตั้งใจเล่นให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วเหรอ
แฟนเขาครับ
แฟนยังไม่ได้เป็นแฟนด้วยครับพี่
ยังไม่ได้เป็น
แฟน
ก็ ชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เดี๋ยวเล่นครั้งนี้ก็จะมอบให้คนหนึ่งครับ เขามีคติเลยครับว่า เสียเหงื่อให้กับกีฬาแต่อย่าเสียน้ำตาให้ ครับ
ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
ทั้งหมด
ใครบอกมาส่งไปให้ใคร
เอาเป็นว่าคือตอนนั้นตั้งอกตั้งใจเล่นมากพอออกมาก็เสียใจพอสมควร
ก็เลย ผมเป็นคนซีเรียสด้วยครับยิงแบบ
ก็ดูจากหน้าจากหัวเนี่ยเขารู้เลยว่าซีเรียส
เห็นบอกพอออกมาปั๊บหนุ่มศรรามเขาปลอบใจใช่ไหมฮะบอกว่าตอนนั้นเสียใจเพราะแพ้ยิงไม่เข้า
เขา ได้ยินเสียงเขาคนแรกนะฮะ
เขาว่า
เข้ามาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมว่าเออเว้ยหนุ่มแบบเข้ามาคนแรกเลยดีใจเข้ามาแบบช่วยปลอบอะไรเงี้ย
ปลอบขวัญเรา
พักมาดูเทปครับเพื่อนอัดเทปไว้ให้หลังจากปลอบเสร็จเดินกอดคอแล้วอย่างงี้แล้วยิ้มเลย เหมือนกูเต็ม
นี่นักกีฬา ออดแอดแอดแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่า
แข่งเลย
ไม่น่าเชื่อ
ไม่ต้องแข่งเลย
สุขภาพก็เหมือนเสียงประตูมากเลย อ่อนแออ่อนแอ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
คือผมเข้าใจน้องเขานะครับเล่นกีฬาเนี่ยมันก็ต้องมีแพ้มีชนะ
ครับ
ใช่ไหม
มันแพ้บ่อยครับพี่
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวปีนี้ก็ต้องร้องไห้อีกก็ไม่ต้อง
บวชแล้วบวชเรียนแล้ว
แต่พี่เปิ้ลนี่บอกตรงว่า ช่วงนี้ฟุตบอลจะแข่งเราเทคนิคการเล่นฟุตบอลเราจะไม่ค่อยใช้ปีนี้เราจะใช้เทคนิคของการเล่นเจ็ตสกี
โอ้โหสุดยอด
ซึ่งเขาเป็นแชมป์โลกมา
สุดยอด
ตอนนี้พวกเราเลี้ยงบอลลอดทุ่นกันแล้ว
ในน้ำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้สุดยอดพี่สุดยอดมากผมอยากจะเล่าสักนิดหนึ่งที่ผมไปติดตามดูพี่เขาเนี่ยคือถ้าแข่งในประเทศไทยเนี่ย ผมไปเชียร์ทีไรเครื่องเขาจะเสียทุกทีเขาจะไม่ค่อยได้แชมป์แต่พอไปเมืองนอกนะครับเขาได้แชมป์มาครับ เครื่องคนอื่นเสีย ไอ้นี่บอกมี3 คน
ไอ้แข่งบ้าอะไรแชมป์โลกอะไรแข่งกัน3 คน คนหนึ่งตกเรืออีกคนหนึ่งอายุ65 ขับนี่น้ำหมากกระจายเลย ใครว่าไม่น่าได้แชมป์
ตกลงความจริงมึงจะเปิดเผยวันนี้
ได้แชมป์ตัวจริง
ตกลงส่งใจไม่ให้ใคร
เขาตัวจริงเขาตัวจริงครับ
อ๋อเลยฮะ
เพราะ ไม่ใช่เท่าที่ดูอยู่ไม่ใช่ง่ายๆเลยกับการที่จะขึ้นมาในระดับนี้อันนี้ตัวจริงยอมรับเลยว่าตัวจริงเมื่อกี้ตอนเจอกันครั้งแรกผมบอกเฮ้ยผมชอบคุณ คุณเล่นละครเก่ง
เดี๋ยวดูที่บอลดีกว่าครับฟุตบอล
วันที่16
เนี่ย
เขาบอกว่ากีฬาคนที่เก่งกีฬาทางน้ำเนี่ยไม่เก่งกีฬาทางบกนะพี่
จะบอกเลยแล้วอะไรป่ะ นี่นะแข่งเจ็ตสกีนะจะชนกับใครนะแกมแบบมาเลยมาเอาเลยเพราะว่ามันต้องมีกระแทกกระแทกกระแทกวันนั้นไปซ้อมบอลเลี้ยงอยู่จะมีคนมาแย่งบอลเฮ้ยอย่านะ คือเป็นโรคอะไรครับพี่คือเจ็ตสกีนี่ใครจะชนไม่เท่าไหร่แต่พอจะแย่งบอลจะแย่งอ่ะ
มันเจ็บพี่
นั่นไงเฮ้ยเจ็ตสกีวิ่งเจ็ตสกีวิ่ง
ให้ผู้ชายมาโดนตัว
สำคัญ
ไม่ได้หรอก
เจ็ตสกีวิ่งเป็นร้อยไม่กลัว
ยังไม่ได้ตอบเลยเห็นบอกว่าคราวนี้จะมีเทคนิคพิเศษในการทำให้ทีม RS ชนะยังไงครับ
เทคนิคพิเศษของเราก็คือปีนี้เนี่ยชนะแน่นอนเพราะว่าไม่มีพิทัศน์เป็นประตูแล้วหนึ่ง ถ้ามีพิทัศน์เป็นประตูเนี่ยจะแย่แต่ถ้าจะแพ้เนี่ยคงมาแพ้ที่พี่โจอี้เป็นประตูเนี่ย
โจอี้มีอะไรจะพูดไหมอ้าว
ผมแบบ
ปีนี้เราไม่แพ้อยู่แล้ว ชัวร์ครับไม่แพ้แน่ๆครับ
เดี๋ยวให้น้องคุยบ้างน้องผม น้องคุยบ้าง
พอดีมาด้วยคนหนึ่ง
ใช่ไหม
แล้วก็ไม่บอก
มีไหมโจมีเทคนิคพิเศษไหมอ้าวทางโน้นบ้างมีเทคนิคอะไรพิเศษบ้างโจ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ ขอบคุณนะไม่น่าถาม
ฝีมือล้วนๆนะฮะ ไม่มีการวางแผนอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยนะ
เวลาเขาเปลี่ยนผู้เล่นใช่ไหมฮะเขาก็เปลี่ยนกันเป็นทีมไปเลย
อ๋อนี่คือให้ทุกคนเล่นให้ได้ครบให้มีโอกาสได้ลงทุกคนว่างั้นนะ
ครับ
เปลี่ยนทีละทั้งทีมเลย
ทั้งทีมเลยยกเว้น2คนครับกองหลังมีพี่จอห์นบาโวกับพี่เจี๊ยบที่ยืน
นั่นไม่เปลี่ยน
นั่นไม่เปลี่ยน
ตรงนี้เป็นเทคนิคให้เขาจำตำแหน่งไม่ได้ป่ะว่าใครเล่นเป็นอะไร
เวลาก็เปลี่ยนแล้วครับ
อะไรฮะ
พอเริ่มเหนื่อยก็ต้องเปลี่ยนให้เขาแล้วครับ
อ๋อนะฮะว่าเราไม่ค่อยมีแรง
แต่ถ่ายทีวีมาดีๆนะครับเพราะว่าพี่ออฟกับพี่ถั่วและนี่หน้าตาใกล้เคียงกันแล้วนะครับ พี่ออฟอย่าไว้ยาววันนี้นะครับ เห็นแกเล่าให้ฟังบอกว่ามีคนทัก พี่ออฟหน้าโอ้โหหน้า
ไม่เขาถามว่าไว้หนวดทำไมผมบอกว่าผมดูหนังเรื่องแบรดพิตต์มาเล่นแล้วผมชอบผมก็เลยไว้หนวดให้เหมือนแบรดพิตต์แต่ผมไปเจอคนทักส่วนมากบอกเหมือนถั่วแระ
แล้วครับพี่ถั่วแระครับเวลามีคน
ผมก็ไว้หนวดเหมือนกันเนี่ยผมบอกว่าผมจะไว้แบบถั่วแระถั่วแระถั่วแระพอคนเจอไปทักเลย
ทักว่า
เหมือนพี่ออฟ
หน้าเหมือนตรงพงษ์พัฒน์อ๋อแล้วพี่เถียงเลยเหรอ
เถียงเลย
ยังไม่พอใจอีกเหรอฮะ
ทอมครูซ
ทอมครูซไม่มีหนวดพี่ดูหนังฝรั่งบ้างมั้ยเนี่ย
ไม่เคย พี่จะถามผมทำไมเนี่ย
เดี๋ยว
ทอมครูซนามสกุลอะไร นามสกุลอะไรไม่รู้
มีไหม เขามีนามสกุล
ทอมครูซนามสกุลอะไร
นามสกุลอะไรพี่
เขาถามคุณ
ผมรู้ผมจะถามพี่แล้ว นามสกุลอะไรอ่ะ
ก็ทอมครูซนามสกุลอะไรอ่ะ
อ๋อนามสกุลอะไรอ่ะ
ทอมนามสกุลครุยส์ฮะทอมนามสกุลครุยส์ฮะในนี้มันมีคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองน่ะเล่นบอลโลกอยู่ตลอดเวลาคนคนนั้นเป็นใครรีบตอบก็ได้
คนนี้ครับ
โมดยังคงเป็น
เบ็คแฮมพี่เบ็คลืมไปพี่เบ็คของเรา
ผมตั้งใจเล่นบอลผมผิดตรงไหน
โดยส่วนตัวแล้วก็จะเป็นคนที่ชอบเบ็คแฮม
ผิดตรงไหนเนี่ย
คือทั้งรองเท้า การเตะฟรีคิกทรงผมทุกอย่างนี่คือ เลียนแบบมาเลย
แต่เพื่อนๆเรียกบัคฮัมบัคฮัมบัคฮัม
มาจากอีสานนั่นเอง
ครับ
บัคฮัมหน่อย
บัคฮัมบัคฮัม
ตอนนี้เป็นรอยคีนแล้วตอนนี้ชอบรอยคีนมาก
รอยคีน
เดี๋ยวอะไรอย่าเป็นเบคแฮมเลยไม่งั้นต้องคิ้วแตกข้างด้วย
โดนสตาร์ทจากเฟอร์กี้เลยฮะ
นี่ก็หน้าเหมือนรอยคีนนะฮะ รอยคีนกา นั่งเล็งมานานแล้วเนี่ย
คีนกา
ผมก็ไม่รู้เป็นโอ้โห
จริงกา เอาละครับเดี๋ยวเราไปพักสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวกลับมาเราจะให้จะมีการเขาเรียกอะไรฮะทายผล ว่า RS กับ All Star ปีนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะยังไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยไม่ต้องพัก
ยังไม่เหนื่อยเลยเอาหน่ะพักสักเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกลับมาเพื่อที่ได้มีการซ้อมกันเล็กน้อยนะฮะว่าใครจะเป็นผู้ชนะมีการยิงประตูกันดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น รายการตีสิบในช่วงสนทนาตอนนี้เรามี All Star และ RS นั่งกันอยู่ตรงนี้นะฮะจะพบกันในวันที่ 16 มีนาคมนี้ ซึ่งแน่นอนว่าจะออกมาอย่างไร ต้องติดตามดู แต่ว่าเห็นเต๋าบอกว่าจะประชาสัมพันธ์ตรงนี้นิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับก็ช่วงเช้าก็กราบเรียนเชิญพี่ๆนะ ไปงานมั่นก่อน
นี่งานนี้
เช้าก็ไปดูงานมั่นช่วงเย็นไปดูเต๋าเตะบอลแล้วเข่าอ่อน
มั่นเฉยมั่นเฉยเฉยเอ๋บอกว่าจะ
มีทายผลครับ
ตรงนี้มั่ง
เชิญชวน
เพื่อนทายผลได้นะครับก็คือส่งไปรษณียบัตรนะครับกับจดหมายไปที่ช่อง 3 นะครับ
ทายว่า RS หรือ All Star
All Star Team ครับแพ้กับชนะไม่มีเสมอนะครับเพราะเราไม่อยากเสมอครับ
ไม่อยากเสมอ
ครับทีมเราหน้าตาดีทุกคนเราไม่อยากเสมอ
ไม่เสมอ
ถ้าใครอยากได้รางวัลก็เขียนว่า All Star คำเดียวนะครับ
เต๋าบอก
เดิมนะครับ
กฎเหมือนเดิมครับ
ครับก็คือ
หลังจากหมดเวลานะครับในเวลาแล้วเนี่ยก็มาเตะลูกโทษแล้วก็มารวมผลในการแข่งขัน
ใครสร้างกฎมาเนี่ย
นายประวิตรฟีฟ่าครับ
มีของรางวัลให้ด้วยงานนี้ออฟคิดว่าจะชนะอีกไหมฮะเป็นปีที่6
ไม่ค่อยอยากจะคิดอะไรหรอกครับ
ไม่ค่อยอยากจะคิดเพราะอะไร
อย่าไปคิดเลยครับพี่โรคสมอง
นะออฟให้ผมพูดเน่ผมพูดได้เจ็บมากเลยเที่ยวเนี้ยเจ็บไหม ครับครับผม ที่เราไม่มีโค้ช
ใช่ครับ
เราเล่นด้วยกันสติปัญญาความสามัคคีของเรา
ใช่ครับเราฉลาดอยู่แล้วไม่ต้องจ้างโค้ชมาสอน
จ้างผมจะบอกให้ปิยพงษ์เนี่ยปั้นได้แค่ดินแค่ทรายปั้น RS ปั้นลำบาก
ขนาดนั้น
คุณดูถูกเขามากเลยนะ
อันนี้เข้าใจได้แน่นอนนะฮะว่าทาง RS จะต้องซีเรียสนะครับตะกี้นี่คุยในช่วงพักโฆษณาเนี่ยโจอี้บอกว่าอยากจะให้มีกฎขึ้นมาอีกข้อหนึ่งกฎข้อนี้คืออะไรฮะโจอี้ฮะ
อยากให้มีแบบว่า ใบเหลืองใบแดงเงี้ย
แบบที่ฟีฟ่าเขาเล่นเลยว่า
save บ้างบางกรณีบางครั้งเนี่ยอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างในเกมแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นปกติทุกปีมาเนี่ยจะไม่มี
ปีที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาไม่มีใบเหลืองใบแดง
มีผมโดนไปแล้ว
ปีตั้งปีแรกเลยป่ะ
รู้สึกครั้งแรกหรือครั้งที่สองผมโดนไปแล้วครับ
โดนเพราะเล่นบอลหรือเปล่า
ก็เอาไว้จากบ้านแล้วกันให้พกติดไว้อยากมีก็จากบ้าน
นะตอนนั้นถอดเสื้อแล้วให้ใบเหลือง
ยังหอยน่าจะ
อนาจาร
ยังหอยนี่น่าจะโดน
ไม่ใช่อนาจารพี่ ก็หาอุจจาระ
แรงแล้ว
คุณไม่ควรเดินใบเหลืองใบก้อนดีกว่า
สไลด์เลย
จังหวะว่าฝากคณะกรรมการเกิดอะไรขึ้น
ขอแก้แผนนี้ก่อนได้ไหมครับ
อีกรอบนึง
ทุกคนเงียบครับ
เนี่ยผมโปให้ผมได้ไปแล้วนะใบเหลืองเพราะผม ถอดเสื้อเลยได้ใบเหลืองเพราะว่าอนาจาร
อุจจาระพี่ไม่ใช่อนาจาร
มันยังไม่รู้ตัว พี่ ผมไปจะเล่นมุกหอยบอกว่าได้ใบเหลืองผมกำลังจะเล่นมุกว่าบอกว่ายังหอยเนี่ยน่าจะได้ใบก้อน พอดีเต๋าเขาพูดเสียงมาปุ๊บเสียงใบก้อนคนเลยไม่ได้ยิน มุกผมเลยแป้ง ที่สุดแล้วบอกให้เล่นอีก
ดูจากการเล่นเมื่อกี้ไม่เล่นก็ได้นะ อ่านไปสักก็ดีนะ
ไม่เล่นก็ได้ เอาอีกสักนิดหนึ่งตะกี้ที่ถามทางหัวหน้าทีมกัปตันของออสตาแล้วนะฮะว่าคิดว่าปีนี้จะชนะหรือไม่ซึ่งแน่นอนเชื่อว่าคงจะมีความมั่นใจแต่ตอนนี้รักษาการนั่งอยู่ตรงนี้ตัวจริงเขาพูดมาในเทป
ครับผม
กัปตันของเรานะฮะคุณหนุ่ม RS พูดมาว่าอย่างไร
ไม่ใช่หนุ่มศรรามเหรอ
แห่ง RS แห่ง RS
คุณศรีวิไลครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ กีฬามีแพ้มีชนะนะครับแต่ทีมผม ยังไม่เจอคำว่าชนะนะครับ ก็ อยากจะบอกพี่ทีมนู้นนะครับว่าปีนี้คงเหมือนเดิมปีนี้ไม่มีรีซอร์ครับแล้วก็ปีนี้ก็ เดิมๆฮะเดิมๆเราคงต่อสู้กับทีมช่อง 3 อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จะพยายามเล่นให้สะอาดแล้วก็เล่นอย่าง fair play นะครับแล้วก็ที่สำคัญอยากจะเอาชนะในปีนี้นะครับเพราะว่าอยากจะให้แฟนๆทุกคนในสนามมีความสุขสักทีนะครับเพราะว่า แฟนๆผิดหวังกับทีมเรามาทุกปีนะครับฝากถึงนะครับอาหัวนะครับที่เป็นกัปตันทีมช่อง 3นะครับว่า ในสนามเนี่ยบี้กันเละแน่นะครับแต่เป็นแฟนละครอยู่นะครับพี่ขอบคุณครับ